โอเคเอาแหละผมลืมไปเลยนะว่า คนที่ซื้อแบบ Vault Edition นะผม ของกับ Pre-order Vault Edition นะผมมันได้ skin M4 ด้วยเว้ย นี่ไงพิมพ์เขียวอาวุธ วิถีกระสุนเครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณโอ้โหแปลเป็นไทยได้เลียวชิด โอเคอย่าไปดูก่อนนะว่ามันจะหล่อเฟี้ยวขนาดไหนนะ แล้วดูแล้วดูบูปิน M4 ผมมันโคตรเยอะ อันไหนวะ อ๋ออยู่นี่ไง เครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณ โอ้โหโคตรสวยเลยนะ M4 จะมาเล่น M4 บิวนี้นะ บิวเครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณเนี่ยกูตั้งชื่อคลิปเลยเครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณ M4 เครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณฮะโคตรเท่สัมผัสแรกนะผมสำหรับสถานทูตโหมด map ฮาโลวีนนะคือ มืดเฮี้ย ไม่สู้ ไม่สู้ ว้าว ไอ้เหี้ยไม่ ไม่โซ ฮะ คิวกู โน ไม่โซ สวย ไง เดี๋ยว เยอะเกินไปยิงไม่ทันเว้ย อ่อนไป เหี้ยกระสุนหมด โอ้ย ตัวเดียวกูเลยเนี่ยว่ะ อ้าวเฮ้ย กูกำลังเท่เลยเฮีย ไอ้เฮียวีเทอร์มึงยิงกูไม่หยุดเลยไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ยข่วย โอ้ ไอ้ ไอ้ อืมเชี่ยฟันฟันแม่มเลย ทำไมไม่เห็นได้แบบว่าเอาโกดกันมาเหรอ <laughs> ก็มี เฮ้ย my soul I need my soul my soul แบง เดี๋ยวเดี๋ยวปิงร้อยหนึ่ง ผมรักเกมนี้โคตรๆคุณอาจจะไม่รู้ ผมโคตรรักเกมนี้ โอชิต โอชิตเฮล ทีมกูอยู่ไหน
ไอ้ส้นตีนไอ้
นี่แฟดใส่ตัวเองทำไม เฮ้ยไมโซ โลบโซโซของกู อ้าวโอเคกูตายเพราะวิญญาณ ไมโซ หมดแม็ก เพื่อคุณคนเดียว อ้าวมายังไง โอ้ ปวดมือมาก มีโกด โอเคไม่ต้องมีก็ได้ สัตว์ โหมันโยนอะไรกันวะนะ โอเคก่อนจบแจกบิว บิวที่ผมใช้นะผม มีบิวนี้นะ ศูนย์ก็ตามนี้เลยผมเป็นคนผมเป็นคนผมเป็นสายสุดนะเว้ยผมจะรูดสุดตลอดนะถ้าจะเอาอะไรอันนี้เอาแรงถีบนะผมก็ รูดแม่งสุดไปเลยนะ นี่ก็เออแต่นี้มันรูดไปหน่อยนะผมอันนี้เอาแค่ไอ้นี่นะผมความนิ่งนะ เลเซอร์เลเซอร์เอาควบคุมนะครับผม กล้องไม่ได้กล้องไม่ได้ทูนนะ มีแค่นี้ผมแล้วก็อีกบิวหนึ่งที่ผมจะใช้ ก็จะเป็นอีกบิวที่ผมจะใช้ก็จะเป็นบิวนี้นะ โอเคอีกบิวนึงผมจะใช้เป็นบิวนี้นะผมบิวนี้จะเป็นบิว balance นะเพราะมันไม่มีแดงเลย โอเค ก็ทูนก็คล้ายๆเดิมนะผมอันนี้ก็เอาแรงถีบไปเลยนะ อันนี้ปรับมานิดนึงนะผมเอาความนิ่งแล้วก็ระยะความเสียหายนะ เลเซอร์ก็เหมือนเดิมนะผมเอาควบคุม ท้ายเอาคล่องตัวนะผมรูดมาเลย แล้วก็อันนี้ก็เอาเป็นควบคุมนะผมเพื่อความไวนะโอเคบิวผมใช้หลักๆจะมีอยู่สองบิวนะ ในคลิป โอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจเล็กน้อยผมดูนะผมเป็นไงกันบ้างสำหรับ บูปินเครื่องเก็บเกี่ยววิญญาณนะผมซึ่งคุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณ pre-order เอ่อภาคสามเอ่อเวอร์ชันเป็นอะไรวะ สามพันนะผมเป็นเวอร์ชันเป็น Vault Edition นะผมแพงสุดอ่ะเอ่อประมาณ สามพัน กว่าบาทนะผมก็จะได้บูปิน ที่ค่อนข้างจะเท่นะผมสำหรับกูว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะมีใครใช้ M4 บ้างอะ อืมแม่งเป็นกระโปง โอเคตอนนี้บ๊ายบาย จำไว้นะผม M4 ปืนกระโปก